สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถไถคูโบต้าตัวนี้5018นะครับ L5018 วันนี้เราก็มา หลังจากที่ ลูกค้านะครับใส่เทอร์โบ พี่พงษ์เท่านั้นนะครับวันนี้เราก็ มาฟังเสียงกันครับ โอ้ มาดูนะครับ มันไม่เดินหอบเนาะ มันไม่เดินหอบ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดันดูครับ เสียงนี่โหดมากเลย อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ วิ่งแรงไม่ได้ครับมันโยก วิ่งแรงไม่ได้ได้แค่นี้ เสียงโหดครับเสียงโหด เป็นเทอร์โบ ของพี่พงษ์เดี๋ยวผมจะเปิด ตะแกรงข้างหน้าให้ดู เดี๋ยววางลงก่อน เปิดตะแกรงให้หน่อยช่าง เอาทำไมแน่นอ่ะ เปิด กระจังให้หน่อย เบิ้ลท่อให้หน่อย เสียงนี่สุดๆเลยครับ เสียงโหดไหนลองเบิ้ลใหม่ดิ สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวเรามาดู เทอร์โบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ถ้าสั่งไปก็อยู่ประมาณ 15,000นะครับ 15,000เอ้า เสียงหมูมาจากไหนอ่ะ อุดอุดอุด ก็จะมีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบ ท่อโจ้ยท่อดาดเลยปะนี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาย3 นิ้วครับ นี่ลูกค้า มีตัว ปากตัก นะครับของช่างโจ้นะครับนี่รีวิวมาให้เขาด้วยนี่ช่างโจ้จากกระดาษนะครับ ใครสนใจนะครับมีตัวนี้อยู่แล้ว ก็สามารถไปซื้อชุดนี้ได้เลย นะครับ ชุดนี้ได้เลยแล้วก็ นี่ครับท่อ ไอเสียคอปู้ตัวนี้เป็นโบแปรผัน ครบหมดเลย ตัวนี้ ซื้อติดตั้งเอง นี่ครับช่างติดตั้ง นั่งอยู่ เสื้อเขียวก็เป็นลูกมือนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ชุดนี้ เห็นไหม ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เอามาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับก็ถอดจากของเดิม ถอดจากของเดิมตัวนี้ ก็สั่งก็จะมี ชุดนะครับ แต่ถ้าอยากให้จบเลยก็คือ เทอร์โบด้วย แล้วก็พร้อมสปริงกัมมนาแต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ใส่ คันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับรอ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานหนักใช้แค่ตักทราย เวลาตักก็ใช้เกียร์หนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ ไถด้วยไหมเสียได้ไถด้วยไหม
ก็หน้าลงนาก็ไถอยู่หน้านา
อ๋อลงนาไถอยู่แล้วเวลาไถเราเอาตัวนี้ออกไหมครับ
ต้องออก
อ๋อต้องเอาตัวนี้ออกด้วย
ไม่เอาออกก็ได้แต่มันเครื่อง <laughs> มัน
มันเคืองอยู่แล้วแหละครับ เจอเอียงๆหน่อยปีนท้องหมดแล้วครับ มันก็ไม่ก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราถอดเราก็ สลักตัวนี้ ใช่ไหม
ครับ
มีสลักตัวนี้
ก็ขานี้ลงค้ำ
นะครับ
นี่
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับกดสลักแล้วก็ลงค้ำแล้วก็ ขยับขึ้นให้รถเด็กขยับให้ตัวนี้มันหลวมแล้วก็ดึงออกเลย
อ๋อใช้ตัวนี้ลงค้ำก่อน
ครับ
อ๋อนี่ไงสลัก
ครับ
ตีออกแล้วก็มาเสียบตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ครับ
ค้ำเสร็จแล้วตัวนี้เรา มันค้ำเสร็จมันไม่หลุดบ่มันไม่พลิกไปบ่ มันค้ำอยู่เลยใช่ไหมครับ
ครับมันก็ค้ำลงมาปั๊บมันก็จะดีดทำให้ตัวนี้หลวม แล้วก็ขยับให้รถเด็กให้มันหลวมหน่อยนึงแล้วก็ดึงออก
อ๋อคือค้ำตรงนี้ปุ๊บมันไม่เด้อเดียงดังบ่
ไม่นี่ถ้าอยากดีก็ตักอะไรมาใส่ไว้ให้มันหนักๆถ่วงไว้
อ๋อ
เผื่อลมเผื่ออะไรพัดเผื่อมีคนมาเล่น
โอ้ นี่ครับ ใครสนใจก็ตามนี้อันนี้ผมรีวิวให้เลยนะครับช่างโจ้ติดเครดิตผมนะครับ <laughs> ซื้อโค้กมาให้ผมกินด้วยขวดหนึ่ง เบอร์โทรตามนี้เลยครับ อยู่จากกระดาษแล้วอันนี้เสียซื้อมาประกอบเองเลยหรือว่าไง
อันนี้เขารถสไลด์มาเลยที่ช่างโจ้เอามาขึ้นแล้วก็เอาไปอู่เลย
อ๋อคือ ช่างโจ้เอารถ
เอารถมา
ขึ้นรถไถไป
ถ่ายไปเลย
คือมารับถึงบ้านเลย
ครับรับถึงบ้าน
ทำเสร็จแล้วก็เอามาส่ง
ทำเสร็จเอามาส่ง
อ๋อ ระบบ control ตัวนี้หมดประมาณเท่าไหร่ครับ
แสน
แสนต้นๆ
หมื่นแสนต้นต้น115,000ตอนนั้นเหล็กยังไม่แพงแต่ตอนนี้น่าจะคนราคาแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ150,000ครับ ถ้าจำไม่ผิดนี้ ก็ประมาณนี้ครับ
ถ้าศูนย์คูโบต้าก็170,000 180,000
ก็น่าใช้นะตัวนี้ ก็ใช้ยกมัน ใช้อะไรได้
ส่วนมากเขาจะใช้ยกมัน
ใช่ครับใช้ยกมัน แต่ถ้าให้ดีอ่ะใช้แบบ ที่มันเป็นคีบดีกว่า คีบแล้วตรงเนี้ย เราทำเป็นเอาตะข่ายมา คีบพอเราคีบมันปุ๊บเราก็สลัดสลัดสลัด คือเราไม่ต้องใช้คนไง มาถึงปุ๊บเราคีบแล้วก็สลัดสลัดสลัดดินออก
ใส่รถเลย
แล้วก็ใส่รถเลยแต่ตะข่ายต้องตะข่ายใหญ่หน่อย ใช่ครับ
บางทีมันหลุดออก
เทอร์โบพี่พงษ์ครับ วันนี้มาเอาให้คุ้มครับ ไม่ได้ถ่ายคลิป เนี่ยก็มีไม่มีอะไรมากครับนี่ครับ คอก็จะเป็นสแตนเลสอยู่ที่เราจะสั่ง นะครับว่าจะเอาแบบไหน มีชุดแบบแปลง เขาเรียกอะไรนะ กรองอะไรนะเขาเรียกกรองอยู่ที่อยู่ข้างนอกน่ะ กรองแห้ง มันจะมีชุดแปลงตัวเนี้ยแปลงจากตัวเนี้ย เดินออกมา ข้างนอกแล้วแต่ถ้าเป็นรถไถอ่ะ เหมือนรถไถผมอ่ะ ผมจะใส่ออกอยู่ข้างนอก ตัวนั้นเกือบปีแล้วครับผมยังไม่ได้เป่ากรองเลย คนขับบอกว่าถอดมาก็เหมือนเดิมถอดมาก็เหมือนเดิมครับ มันเป็น กรองปั่นของชุดเทอร์โบ โอเคครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามผมก็ได้ครับเรื่องเทอร์โบ ผมก็ออกไปติดตั้งให้ได้นะครับชุดนี้ ก็โทรสอบถามกันได้นะครับโอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ